เงินสดคือหนี้สินจริงเหรอ เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงอีกหนึ่งดราม่าครับที่ผมเชื่อว่าในช่วงประมาณเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วกันนะครับ ไม่น่าจะมีใคร ไม่เห็นดราม่านี้นะครับ นั่นก็คือเงินสดเท่ากับหนี้สินนะครับ แล้วก็คนที่พูดวลีนี้ก็คือคุณ CK เฉิงที่เป็นเจ้าของ Fastwork นั่นเองครับ แล้วผมไปนั่งไล่อ่านคอมเมนต์นะครับ โอ้โห คนรู้จักเพียบ คนในวงการการเงินเข้าไปเม้นต์กระจุยนะครับ ถ้าไม่เข้าไปในคอมเมนต์ในแบบว่าในโพสต์โดยตรงนะครับ ก็จะมีการแชร์แล้วก็ใส่แคปชั่นนะครับ แล้วคนที่ผม Follow หรือว่าเพื่อนใน Facebook ผมเนี่ยยอมรับจริงๆครับว่ามีส่วนร่วมกับโพสต์นี้สูงมากนะครับ ซึ่งผมเข้าใจนะครับว่าการที่อยู่ดีๆเราไปยก quote ที่ขึ้นมาว่าเงินสดเท่ากับหนี้สินเนี่ย ประโยคนี้ครับมันมีความ controversial สูงมากคำว่า controversial เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าถกเถียง เป็นอะไรที่ขัดกับความเข้าใจเดิมๆ แล้วคนอาจจะไม่ได้ get นะครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ผมว่าการที่จะพูดวลีนี้ถามว่าผิดไหมในความรู้สึกผมไม่ผิดนะครับ แต่ว่าถ้าจะให้เข้าใจจริงๆอ่ะการยกวลีนี้มาแล้วพูดเลยครับ มันอาจจะทำให้คนไม่เข้าใจได้แล้ว ถ้าอยากจะให้เข้าใจประโยค motto นี้จริงๆเนี่ยต้องใช้เวลาการอธิบายค่อนข้างยาวเลยครับ แต่ว่าผมก็เข้าใจได้ทั้งภาพที่คุณ CK นำเสนอเนี่ยมันเป็นภาพเดี่ยวแล้วก็พาดหัวแล้วก็ให้คนเข้ามา engage ซึ่งเก่งมากๆครับที่เขาสามารถด้วย engage ได้แล้วคลิปที่เขาอธิบายเรื่องนี้ครับมันก็เป็น short clip ครับทุกคนพอมันเป็น short clip เนี่ยปัญหาอย่างหนึ่งของ short clip ก็คือมันถ้าเกิดลงใน YouTube อย่างเงี้ยครับมันก็ได้แค่ 59 วิถ้าใน TikTok ผมว่าก็ไม่เกิน 3 นาที แต่ว่าการจะอธิบายเรื่องนี้จริงๆ ให้เข้าใจครับว่าทำไมในมุมมองของคุณ CK หรือว่าหลักคิดของคุณ CK ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยทำไมเขาถึงมองว่าเงินสดเท่ากับหนี้สินเนี่ยต้องใช้เวลาการอธิบายค่อนข้างยาวครับซึ่งผมบอกครับว่าเรื่องเนี้ย ถูกทั้งคู่ครับฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับประโยคนี้ก็ถูกครับคุณ CK ก็ถูกแต่ว่าถูกกันคนละมุมเท่านั้นเองครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาขยายเรื่องนี้ให้มันเข้าใจมากขึ้นแล้วกันนะครับว่าทำไมเงินสดมาถึงเท่ากับหนี้สินครับ ในจุดเริ่มต้นนะครับถ้าทุกคนอยากจะเข้าใจเรื่องนี้จริงๆผมว่าหนังสือเล่มหนึ่งที่อยากให้ทุกคนลองไปอ่านแล้วจะเปิดโลกการเงินอีกแง่มุมหนึ่งที่ไม่อยู่ในระบบการศึกษาเลยก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือ Rich Dad Poor Dad ของคุณโรเบิร์ตคิโยสกินะครับซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็มีแปลไทยด้วยนะครับแปลไทยโดยโค้ชหนุ่มจักรพลเมธพันธ์นะครับหรือว่า Money Coach ของเรานะมีการแปลไทยไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับในนี้ก็จะสอนวิธีโลกของการเงินวิธีการบริหารเงินต่างๆนะครับเงินสี่ด้านต่างๆที่เป็นวลีเด็ดของเขาเนี่ยซึ่งมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เป็นช่วงที่ผมคิดว่ามันสรุปมาและสามารถตอบเรื่องนี้ได้ดีครับนั่นก็คือการทำความเข้าใจเรื่องสินทรัพย์และหนี้สินครับเรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมว่าหลายคนเข้าใจผิดและให้ความหมายกับมันผิดเราก็เลยบริหารเงินผิดไปด้วยนะครับซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับคุณคิโยสกิเนี่ยเขาได้บอกไว้ว่า asset หรือว่าสินทรัพย์หรือทรัพย์สินนะครับที่เราจะเรียกเนี่ยจะต้อง อะไรก็ตามที่จะเรียกว่าสินทรัพย์ได้เนี่ยจะต้องเป็นของที่สามารถ generate cash flow หรือกระแสเงินสดให้กับเราได้นะครับ อะไรที่เป็นหนี้สินคือสิ่งที่ทำให้ cash flow หรือว่าทำให้ cash หรือว่าเงินในกระเป๋าเราติดลบเราต้องจ่ายเงินให้กับมันออกไปจะเรียกว่าหนี้สินครับ ดังนั้นพอมาถึงเรื่องนี้นะครับ มันก็จะเกิด controversial ครั้งใหญ่รอบหนึ่งที่คนจะถกเถียงกันว่า อย่างเช่น การซื้อบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยเนี่ยเป็นหนี้สินหรือเป็นทรัพย์สินครับ ถ้าเป็นเงินสดซื้อด้วยเงินสดนะครับแน่นอนครับว่ามันคือทรัพย์สินแน่นอน แต่ผมเชื่อว่า 99%ของคนที่จะซื้อบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยสักหลังนึงเนี่ยด้วยปัจจุบันตอนนี้ที่รายได้มันไม่ได้สูงมากและมูลค่าบ้านมันค่อนข้างเยอะขนาดนี้นะครับมันเลยทำให้ส่วนใหญ่คนก็จะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่าสินเชื่อเข้ามานะครับดังนั้นถ้าเกิดเรามองในแง่จริงๆเนี่ยใน balance ของเราก็ได้ครับเราจะได้บ้านมาหลังหนึ่งที่สมมติว่ามูลค่า 5 ล้าน แต่เราก็ได้หนี้สินมูลค่า 4 ล้านกว่า 5 ล้านมาด้วยนะครับแล้วในทุกๆเดือนเนี่ยครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องจ่ายผ่อนให้กับธนาคารเป็น cash flow ที่มันติดลบออกไปเรื่อยๆเป็น cash outflow ไปเรื่อยๆนะครับดังนั้นเนี่ยสำหรับในเคสกรณีนะครับของคุณโรเบิร์ตคิโยซากินะครับบ้านเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับมันเลยเป็นหนี้สินนั่นเองครับดังนั้นมันก็เลยเกิดความ controversial รูปแบบหนึ่งแล้วว่าเฮ้ยบ้านมันไม่ใช่สินทรัพย์หรอเราซื้อบ้านแล้วราคามันขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเราจะแยกจริงๆมีดแบ่งที่ดีที่สุดคือ cash flow ครับถ้าเราซื้อของมาสิ่งหนึ่งจ่ายเงินซื้อสิ่งของสิ่งหนึ่งไป แล้วมันสร้างกระแสเงินสดกลับมาให้กับเรามีดอกเบี้ยมีเงินปันผลอะไรใดๆกลับมานะครับเรียกว่าทรัพย์สินครับแต่ว่าถ้าเกิดเราซื้อของสิ่งหนึ่งเข้ามาจ่ายเงินซื้อสิ่งหนึ่งเข้าไปนะครับแล้วเงินไหลออกจากกระเป๋าไปสิ่งนั้นเรียกว่าหนี้สินนั่นเองครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยู่ใน Rich Dad Poor Dad และสอนไว้อาจจะไม่ได้เป็นแยก session ที่มันชัดเจนมากนะครับก็คือเรื่องของเงินเฟ้อนั่นเองครับผมว่าเงินทุกคนที่ฟังคลิปนี้เนี่ยเข้าใจคำว่าเงินเฟ้ออยู่แล้วครับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันทำให้เงินในกระเป๋าของเรานะครับมูลค่าลดลงเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปนะครับดังนั้นครับพอประกอบ 2 เรื่องนี้เข้าด้วยกันนะครับเงินสดเท่ากับหนี้สินนะครับดังนั้นครับหมายความว่าการที่เราถือเงินสดนะครับเรารู้อยู่แล้วว่าเงินในกระเป๋าแบงค์พันที่เราชูขึ้นมาในกระเป๋าเนี่ยครับมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆถูกไหมครับทุกคนเมื่อเวลาผ่านไปเมื่อผ่านเงินเฟ้อเอาง่ายๆครับถ้าย้อนไปเมื่อประมาณสัก20 ปีที่แล้วเนี่ยผมว่าก๋วยเตี๋ยวจานหนึ่งอ่ะผมว่า 25-30 มีครับปัจจุบันนี้ 60 บาทนะครับทุกคนผมจำได้เลยว่าตอนผมอายุประมาณสัก15เนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวข้างบ้าน 30 บาท ตอนนี้ข้างบ้าน 60 50 60 แล้วนะครับดังนั้นจะเห็นได้ว่าถ้าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยครับไม่เอาไปทำอะไรกับมันเลยนะครับเราจะถูกสิ่งที่เรียกว่าเงินเฟ้อกัดกินไปเรื่อยๆนะครับถ้าจากข้อมูลจากธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เงินเฟ้อในระยะยาวของประเทศไทยเราก็อยู่ประมาณ 3% นะครับดังนั้นหมายความว่าทุกๆ 3 ปีเนี่ยแบงค์พันของเราจะซื้อของได้น้อยลง 3% ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนั่นเองครับนั่นแหละครับถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคุณซีเคถึงมองว่าคนที่ถือเงินวงเล็บเงินสดนะครับที่เป็น cash เนี่ยมันถึงเป็นหนี้สินเพราะมูลค่ามันลดลงเรื่อยๆในแง่มุมหนึ่งของมันนั่นเองครับแล้วถ้าเราไม่บริหารจัดการเงินใดๆเลยครับเราก็จะจนลงเรื่อยๆนั่นเองครับมันเปรียบเสมือนกับการที่เราได้หนี้มามูลค่าก้อนหนึ่งแล้วเราจ่ายดอกเบี้ยไปเรื่อยๆเหมือนกับการที่เราถือเงินสดแล้วเราต้องรินจ่ายดอกเบี้ยออกไปผ่านมูลค่าที่มันลดลงนั่นแหละครับเขาก็เลยมองว่าเงินสดเป็นหนี้สินนั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะอธิบายให้ลึกลงไปอีกสักนิดหนึ่งละกันนะครับเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน เพราะว่าถ้าเกิดพูดว่าเงินสดเท่ากับหนี้สินคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยฉันทำงานได้เงินเข้ากระเป๋าเบิกออกมามันก็เป็นเงินสด แล้วทำไมทำงานมันถึงเป็นหนี้สินได้ล่ะมันดูไม่งงเกินไปหน่อยเหรอครับต้องบอกแบบนี้ครับทุกคนด้วยระบบการเงินโลกที่ถูกสร้างมา ผมว่าหลายร้อยปีนะครับถ้าย้อนลงไป ผมว่ามีสัก 500 ปีเป็นอย่างน้อยที่เราใช้ระบบ fiat currency มาขนาดนี้นะครับเงินสดที่เราเห็นที่ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า cash ถูกไหมครับ ในความเป็นจริงคือถ้าเราจะเรียกว่าเงินจริงๆ เราใช้คำว่า money ในภาษาอังกฤษถูกไหมครับ แต่ในความเป็นจริงคือ cash หรือเงินสดไม่ใช่ money นะครับ แต่มันคือ currency หรือภาษาไทยคือสกุลเงินนั่นเองครับ เพื่อความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ เงินสดหรือแบงค์พันในกระเป๋าเราที่เรียกว่า cash เนี่ย มันคือ currency มันคือสกุลเงิน ไม่ใช่ money ไม่ใช่เงินนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนไปดูคำจำกัดความของคำว่าเงินจริงๆนะครับ มันต้องประกอบด้วย 3 อย่างครับ อันแรกก็คือเป็น medium of exchange ถูกไหมครับ อันที่ 2 คือเป็น unit of account ก็คือสามารถแตกเป็นหน่วยย่อยได้ อันที่ 3 ครับสำคัญมากครับ คือเป็น store of value ครับสำหรับสิ่งที่เรียกว่าเงินสด สิ่งที่เรียกว่าสกุลเงิน สิ่งที่เรียกว่าแบงค์พันในกระเป๋า สิ่งที่เรียกว่าแบงค์ดอลลาร์เนี่ยครับ ไม่สามารถทำสิ่งที่เรียกว่า store of value ได้เลยครับเมื่อเวลาผ่านไป เพราะพิสูจให้เห็นแล้วว่าเงินสด 1,000 บาทเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยมันมูลค่าหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับในประเทศไทยเราเนี่ยหายไปครึ่งหนึ่งแล้ว ดังนั้นมันเป็น store of value ไม่ได้ ดังนั้นเงินแบงค์พันในกระเป๋าเราครับมันเลยไม่ใช่ money แต่มันคือ currency นั่นเองครับแล้วทีนี้ครับถ้าจะเจาะลึกลงไปอีกว่าแล้วไอ้พวก currency ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยครับมันถูกผลิตขึ้นมาได้ยังไงนะครับถ้าจะเอาแบบไม่ได้เจาะลึกไปไกลมากนะครับก็คือเวลาที่เราอยากจะพิมพ์เงินขึ้นมาอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาเนี่ยอยากจะพิมพ์เงินนะครับตัวเลขหนี้สาธารณะเขาจะเพิ่มขึ้นหนี้เขาจะเพิ่มเขาถึงจะพิมพ์เงินเพิ่มเติมขึ้นมาได้นะครับดังนั้นถ้าทุกคนไปดูนะครับปริมาณเงินในระบบของสหรัฐอเมริกานะครับเปรียบเทียบกับเพดานหนี้หรือว่า debt ceiling ของเขาเนี่ย debt ceiling เขาจะขึ้นแบบเป็นขยักขึ้นไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับขยายพิมพ์แล้วขยายพิมพ์แล้วขยายพิมพ์แล้วขยายนะครับดังนั้นหมายความว่าสิ่งที่เรากำลังใช้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยครับมันคือสิ่งที่เขาผมใช้แบบภาษาบ้านๆคือเขาเสกขึ้นมาจากอากาศได้เสกขึ้นมาไปเรื่อยๆเพิ่มไปเรื่อยเพิ่มปริมาณไปเรื่อยๆนะครับด้วยหลักการที่ว่ายิ่งปริมาณเงินมากขึ้นเท่าไหร่ก็จะยิ่งช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับ และยังไม่หมดแค่นั้นครับอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เงินในระบบมันแบบบวมมากๆ แล้วมันถูกเสกขึ้นมาในระบบมากๆนะครับ นั่นคือระบบที่เรียกว่า fractional reserve banking ครับ คือในระบบของธนาคารนะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า legal reserve ratio อยู่ในภาษา การเงินเขาจะเรียกว่า RRR แล้วกันนะครับ ข้ามมันไปนะครับสมมติผมเอาผมเพื่อความเข้าใจผมมีเงินอยู่ 1,000 บาทนะครับ แล้วผมเอา 1,000 บาทไปฝากที่ธนาคารเนี่ยเงินเนี่ย1,000 ไปฝากที่ธนาคารนะครับ ธนาคารเขาจะมีกฎหมายอยู่ครับว่า ด้วยธุรกิจของธนาคารก็คือการรับฝากเงินและปล่อยกู้ต่อถูกไหมครับ ดังนั้นถ้าเราเอา 1,000 ไปฝาก เขาจะไม่สามารถเอา 1,000 เนี่ยไปปล่อยกู้ได้ทั้งก้อนครับทุกคน เขาจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า reserve ratio หรือว่าส่วนที่กันเอาไว้บริหารความเสี่ยงว่าคนจะมาถอนเงิน เพื่อจะได้ป้องกันระบบไม่ให้เกิดการ bank run หรือว่าแบงก์ไม่มีสภาพคล่องนะครับ สมมติตัวเลขนี้คือ 10%ซึ่งตัวเลขจริงๆมันก็ประมาณนี้แหละครับ0ถึง20%แล้วแต่พื้นแล้วแต่ประเทศแล้วแต่พื้นที่นะผมใช้ตัวเลขกลางๆที่ 10%ก่อนแล้วกันนะครับนั่นหมายความว่าธนาคารเนี่ยสามารถเอาเงิน 900 นะครับไปปล่อยกู้ต่อได้ สมมติว่ามีคนมากู้เงิน 900 บาทจากธนาคารไปนะครับและไอ้คนที่กู้ไปเนี่ยสมมุตินะครับมันเอาเงินกลับมาฝากธนาคารหมุนๆไปแล้วเอาเงินกลับมาฝากธนาคารนะครับเอา 900 มาฝากอีกนะครับธนาคารก็จะบอกอ๋อ 900 นี้มีคนเอามาฝากเป็น account อื่นนะครับเขาก็จะสามารถกันไว้ได้ 10%และเอาอีก 810 บาทนะครับไปปล่อยกู้ต่อได้ และ loop นี้มันจะวนไปเรื่อยๆครับทุกคน ด้วยถ้าเกิดว่าถ้าโดยทฤษฎีแล้วคือถ้าเกิดมี illegal reserve เท่ากับ 10นะครับแล้วมีคน เอาเงินมาฝาก 1,000 นะครับเราสามารถเอา 1,000 หารด้วย 10%หรือว่า 0.1 ได้เลย มันจะเท่ากับ 10,000 ดังนั้นหมายความว่าทุก 1,000 บาทที่มีคนเอาเข้าไปฝากธนาคารนะครับมันจะออกมาเป็นปริมาณเงินในระบบนะครับอยู่ที่ 10,000 บาทนั่นเองครับ จากเงินเริ่มต้นแค่ 1,000 นะครับดังนั้นหมายความว่าเงินที่เราใช้อยู่ในกระเป๋าเนี่ยมันถูกปั่นด้วยระบบของ fractional reserve banking อยู่ ดังนั้นเงินที่เรามี1บาทมันถูกเอาไปต่อยอดเป็น 10 เท่านะครับทุกคน ดังนั้นหมายความว่าถ้าจะมองในแง่จริงๆ คือเงินมันถูกเสกขึ้นมาด้วยระบบเครดิต หรือว่าระบบหนี้สินนั่นเองพอเป็นระบบหนี้สินดังนั้น การจะเปรียบเทียบบอกว่าเงินที่อยู่ในกระเป๋าเรามันคือหนี้สินของ something อยู่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดซะทีเดียวครับแล้ว สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกได้เลยก็คือ และไอ้ที่ currency ที่เราใช้อยู่ทุกๆวันนี้นะครับทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอย่างนี้คือการที่ อยู่ดีเงินมันถูกปั่นขึ้นมาในระบบให้เยอะมากขึ้น อยู่ดีเขาจะปริ้นเท่าไหร่ก็สามารถปริ้นได้แบบนี้เนี่ย มันก็จะเป็นระบบของ demand กับ supply นะครับที่มัน supply มีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ถ้า demand มันยกตามไม่ทันนะครับปัญหาก็คือเงินมันจะอ่อนค่าเงินมันจะเสื่อมค่าลงนะครับซึ่งไอ้เงินที่มันเสื่อมค่าลงที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ครับหรือว่าเงินเฟ้อที่เราเห็นแล้วมันมูลค่ามันลดลงเนี่ยครับมันเกิดจากสิ่งนี้แหละครับคือ supply มันเพิ่มเร็วแต่ demand มันตามไม่ทัน มันก็เลยทำให้ปริมาณข้าวของมันแพงขึ้นจากปริมาณเงินที่เกิดขึ้นนั่นเองครับดังนั้นถ้าเกิดจะพูดจริงๆ คือถ้าระบบนี้มันยังไปต่อได้นะครับ currency ยังไงมันก็มีความมั่นคงประมาณหนึ่งอยู่แล้ว แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันถูกค้ำประกันด้วยความน่าเชื่อถือของรัฐบาลนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดทุกคนมองว่า currency มันคือเงินจริงๆนะครับ เราจะไม่เห็นเวเนซุเอลาที่เงินเป็นเศษกระดาษ เราจะไม่เห็นประเทศเพื่อนบ้านลาวที่มีเงินเฟ้อระดับ 60-70%หลังโควิดเป็นต้นมา ตอนนี้เงินกีบลาวมูลค่าอ่อนไปแล้ว 65%นะครับ เราก็จะไม่ได้เห็นประเทศศรีลังกาที่ค่าเงินกระจุยกระจายแบบนั้นเราจะไม่เห็นอาร์เจนตินาที่ค่าเงินเฟ้อ 200%นะครับ เหตุผลที่มันเป็นแบบนี้เพราะว่ามันเกิดการปั๊มของ supply แต่ demand ไม่เพิ่มพอไม่เพิ่มปุ๊บคนมองว่า supply มันเยอะราคามันก็จะตกพอราคาตกพอเปรียบเทียบเป็นค่าเงินมันก็เลยเกิดเงินเฟ้อหรือว่าค่าเงินเสื่อมค่านั่นเองครับ ดังนั้นครับพอได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราเรียกว่าสกุลเงินนะครับเงินบาทเงินดอลลาร์เงินยูโรอะไรๆก็ตามเนี่ยมันคือเงินที่ถูกเสกขึ้นมาเป็นสกุลเงินไม่ใช่ money นะครับมันเป็น store of value ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่ผมอยากจะแนะนำทุกคนได้เลยก็คือถ้าเกิดเราตื่นเช้าขึ้นมาทำงานเอาสิ่งทรัพยากรที่มีค่าที่สุดของมนุษย์ทุกคนคือเวลาไปแลกสิ่งที่เรียกว่า เงินเดือน สิ่งที่เรียกว่า cash สิ่งที่เรียกว่า currency มาแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยน currency เป็น money เพื่อให้มัน store of value เราในระยะยาวได้ด้วยนะครับ ซึ่งทีนี้ครับพอมาถึงตรงนี้หลายคนจะบอกโหจะบ้าเหรอมันโลกนี้ยังไงเงินสดมันก็มีสภาพคล่องมีไม่มีคนรวยคนไหนไม่ถือเงินสดหรอกครับ แล้วบางช่วงเวลาเงินสดมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีถูกไหมครับคำตอบคือจริงครับทุกคนคือแม้ว่าเงินสดในระยะยาวนะครับเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันมูลค่ามันจะลดลงเรื่อยๆตามอัตราเงินเฟ้อตามปริมาณเงินที่ถูกพิมพ์ขึ้นมานะครับแต่ก็ต้องยอมรับครับว่าการถือเงินสดในบางช่วงบางตอนเนี่ยอาจจะเป็นสภาวะที่ดีก็ได้นะเพราะว่าการที่เราบอกว่าเงินเฟ้อในระยะยาว 3%เนี่ย ข้าวของเราไม่ได้แพงขึ้น 3%ไปเรื่อยๆนะครับทุกคน แต่ว่ามันจะมีบางปี 5%บางปี 1%บางปีอาจจะติดลบนะครับดังนั้นหมายความว่าในช่วงบางปีที่มันเกิดเศรษฐกิจชะลอตัวเงินเฟ้อเกิดติดลบนะครับ การถือเงินสดไม่ใช่เรื่องที่แย่เลยครับ เพราะว่านอกจากมูลค่าเงินเราจะไม่ลดลงนะครับ มันยังจะเพิ่มอำนาจซื้อเพราะว่าราคาของมันถูกลงจากเงินฝืดด้วย แล้วก็ถ้าเกิดจะมองว่าการที่เราไปถือ asset บางช่วงบางตอนแล้วเศรษฐกิจชะลอตัวเกิดเงินฝืด แล้วอย่างเช่นหุ้นตัวหนึ่งราคา 1,000เนี่ยมันอาจจะตกมาเหลือ 800 เหลือ 700 ได้ ถ้าเราสามารถขายตอน 1,000 เปลี่ยนเป็นเงินสดถือไว้ แล้วรอหุ้นตกมา 700 800 แล้วเรากลับเข้าไปซื้อนะครับเราก็จะได้ปริมาณหุ้นมากขึ้น ดังนั้นการถือเงินสดในบางช่วงบางตอน แบบว่าในช่วงที่แนวโน้มเศรษฐกิจไม่ดี หรือว่าเราประเมินแล้วว่า สินทรัพย์หรือว่าที่เราถือ asset ต่างๆที่เราถือราคาน่าจะปรับลงแล้วเราค่อยไปช้อนใหม่ได้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรครับ แล้วก็มันก็จะมีหลายๆคนว่าอย่างวอร์เรน บัฟเฟตช่วงนี้ข่าวที่ดังมากเลยคือเขาถือเงินสดในพอร์ตเยอะนะครับ แต่ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่าวอร์เรน บัฟเฟตถือเนี่ยไม่ได้ถือ cash ไม่ได้ถือ currency นะครับแต่เขาถือสิ่งที่เรียกว่าพันธบัตรรัฐบาลอเมริกาที่ให้ดอกเบี้ยนะครับทุกคน เราคุยกันตั้งแต่ต้นแล้วใช่ไหมครับว่า ถ้าเกิดเราถืออะไรก็ตามที่มันสามารถ generate cash flow กลับมาให้ได้ เราจะเรียกมันว่าทรัพย์สินนะครับ ซึ่งสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตถือเนี่ยมันคือพันธบัตรรัฐบาลที่ให้ดอกเบี้ย 5-6% ณ ปัจจุบันตอนนี้นะครับ แล้วสภาพคล่องสูงเทียบเท่าเงินสดสามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้เร็วมากๆ 1 ไม่เกิน 2 วันทำการ ถ้าเขาอยากจะขายพันธบัตรรัฐบาล แล้วไปช้อนซื้อหุ้นก็สามารถทำได้ในระยะเวลาอันสั้นนะครับ ดังนั้นวอร์เรน บัฟเฟตไม่ได้ถือ cash ไม่ได้ถือสกุลเงินนะครับ แต่เขาถือสิ่งที่เรียกที่ว่าเทียบเท่าเงินสด แต่ก็เป็น asset ที่ generate ดอกเบี้ยให้กับเรานั่นเองครับ ดังนั้นครับพอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอเห็นด้วยกับคุณ CK ขึ้นมาบ้างสักนิดนึงถูกไหมครับว่าในแง่มุมหนึ่งถ้าเราจะมองนะครับว่าเงินสดมันเท่ากับหนี้สิน แล้วการที่ถือ cash ถือเงินสดในระยะยาวๆเนี่ยเราเสียเปรียบเกมการเงินโลกนี้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งถ้าเกิดทุกคนไปอ่านหนังสือ Rich Dad Poor Dad นะครับมันจะมีอีกหนึ่งประโยคที่เป็น controversial เหมือนกัน แล้วก็ถูกพูดถึงเยอะ แล้วก็นักการเงินหลายๆคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะครับเขาบอกว่าคนชนชั้นกลางนะครับทำงานเพื่อเงินวงเล็บเงินสดหรือว่าสกุลเงินนะครับแต่คนรวยเนี่ยครับจะเอาเงินวงเล็บเงินสดหรือสกุลเงินนะครับไปทำงานให้กับเขาและ generate cash flow กลับมา หรือถ้าแปลบ้านๆเลยก็คือคนชนชั้นกลางนะครับโลกของเราเนี่ยถูกออกแบบมาให้เขาทำงานหาเงินแล้วก็ใช้จ่ายชีวิตประจำวันเนี่ยมันก็จะปริ่มๆแทบจะไม่เหลือเงินออมนะครับดังนั้นสิ่งที่เขามองครับเขาก็จะมองหา cash มองหาเงินสด เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันเป็นสภาพคล่องในชีวิตประจำวันของเขานะครับแต่ว่าคนที่เขารวยๆมากๆเนี่ยเขา ไอ้เรื่องมาตรฐานในการใช้ชีวิตมันเลยไปไกลครับทำให้เขาเหลือส่วนเงินออมเยอะ เขาสามารถเอาเงินออมนะครับไปลงทุนไปต่อยอดให้เกิด cash flow กลับมาได้นะครับดังนั้นพอมาถึงตรงนี้ครับสำหรับใครที่ผมใช้คำว่าอยากจะชนะเกมการเงินเกมนี้ละกันนะครับเราจะต้องเล่นเกมนี้ให้เป็นครับ คือถ้าเกิดใครอยากจะปรับจากคนชนชั้นกลางอย่างที่คุณโรเบิร์ตคิโยสกิบอกนะครับขึ้นมาเป็นคนรวยนะครับ วิธีการทำไม่ซับซ้อนครับ ไม่ง่าย ระยะยาว แถมไม่สนุกด้วยครับ ก็คือเบื้องต้นเลยครับคือทำยังไงก็ได้ให้รายได้เยอะที่สุดครับทุกคน เพิ่มรายได้ หาประสบการณ์เพิ่มทักษะเก็บความรู้ทำงานหาเงินให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ประหยัดอดออม ประหยัดค่าใช้จ่ายให้ได้มากที่สุดครับ เพื่อเป้าหมายเดียวครับทุกคนเพื่อให้มันเหลือเงินออม แล้วเราจะได้มีเงินออมไปลงทุนนะครับ ย้ำครับ เหลือเงินออมไม่ใช่ถือเงินออม เงินสด ถือ cash ถือ currency นะครับ แต่เราต้องเปลี่ยน cash เปลี่ยน currency เป็น money เป็น asset ให้ได้นะครับ เพื่อให้ asset เหล่านั้นครับ generate cash flow กลับมาให้กับเรา แล้วเมื่อวันที่ cash flow เหล่านั้นนะครับ ที่ asset ต่างๆ สร้างได้ที่เรียก passive income มาจาก asset ต่างๆ พวกนี้ครับมากกว่ารายจ่ายเมื่อไหร่นะครับ ยินดีต้อนรับครับ ทุกคนก็คือมีอิสรภาพทางการเงินหรือว่า financial freedom แล้วนะครับ ทุกคนลองคิดดูนะครับว่าถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนมีรายจ่ายเดือนละ 20,000 บาทนะครับแล้วทุกคนสามารถหาเงินปันผล ดอกเบี้ยกระแสเงินสดกลับมาได้โดยที่ไม่ต้องทำงานเนี่ยจากการลงทุนต่างๆเนี่ยได้เดือนละ 20,000 หรือว่าปีละ2 240,000นะครับทุกคนตื่นมาไม่ต้องกังวลแล้วนะครับว่าพรุ่งนี้ถ้าเกิดไม่ไปทำงานเกิดไม่สบาย เกิดไม่อยากทำงานเกิดอยากเล่นกับลูกขึ้นมา แล้วถ้าเราไม่ไปทำงานไม่ได้เราจะไม่มีเงินใช้ มันจะมีเงินใช้เข้ามาเรื่อยๆ ดังนั้นหมายความว่าการตัดสินใจในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับมันจะอยู่เหนือคำว่าเงิน เราจะไม่ได้ทำงานเพื่อเงินแหละนะครับมันจะเป็นอีกโหมดหนึ่งของชีวิต ดังนั้นผม encourage ทุกคนเลยครับว่าถ้าอยากชนะเกมการเงินเกมนี้ครับเล่นเกมนี้จบให้เร็วที่สุด มีอิสรภาพทางการเงินให้ไวที่สุดครับแล้ววิธีการเดินทางสู่อิสรภาพทางการเงิน อย่างที่ผมบอกเลยครับ เพิ่มรายได้ประหยัดรายจ่ายเหลือเงินออม เปลี่ยนเงินออม เปลี่ยน cash เป็น currency ให้กลับมาเป็น money เป็น asset เพื่อสร้าง cash flow และให้ cash flow มากกว่ารายจ่ายแล้วเมื่อไหร่ เรามีอิสรภาพทางการเงิน เราก็จะมีเวลาอื่นๆ ไปทำเติมเต็มแง่อื่นๆของชีวิตนะครับ อยู่กับครอบครัว เที่ยวรอบโลก ไป เสริมสร้างงานอดิเรกเล่นกีตาร์ร้องเพลง สามารถทำได้มากกว่านั้นมากเลยครับ มาถึงตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะพอเห็นมุมมองที่คุณ CK พยายามนำเสนอแล้วถูกไหมครับว่าทำไมเงินสดถึงเท่ากับหนี้สินแล้วเรื่องนี้ก็ดราม่าในโลกออนไลน์พอสมควรเลยครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรกับคุณ CK หรือว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับผมตรงไหนบ้างประเด็นไหนหรือมีประเด็นไหนอยากเสริมอยากให้คอมเมนต์พูดคุยกันนิดนึงแล้วกันนะผมจะอ่านทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอนครับแต่ว่าคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์นิดนึงครับจะเดือดมากเลยครับใจไม่ค่อยดีสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอยากให้รบกวนกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ด้วยครับเผื่อคุณ CK จะเข้ามาเห็นเชิญผมไปออกรายการบ้างนั่นเองครับ